ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
โครงการวันสร้างสุขกับช่องวัน สามสิบเอ็ด เนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้อาจจะขาดแคลนอาหารขาดแคลนเสบียง ไปจนถึงร้านอาหารขนาดเล็ก นี่อีกหนึ่งร้านค้าครับในซอย ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง ก่อนหน้านี้เป็นร้านตามสั่งที่ขายดีเลยแต่ตอนนี้นี่ตั้งแต่โควิดมาเขาบอกว่าคือต้องขอร้องให้คนซื้อท่ามกลางภาระมากมายไปติดตามวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองครับ
ร้านทีมิวของเราต้องบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักตั้งแต่คลัสเตอร์ทองหล่อลามไปถึงคลัสเตอร์คลองเตย วันนี้ถึงจะขายไม่ได้ก็จะรอรอจนกว่าลูกค้าจะกลับมา
วันนี้เป็นอีกวันที่วันสร้างสุขเดินทางมาซับน้ำตาร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ร้านทีมิวย่านสุขุมวิทร้านที่โดนผลกระทบอย่างหนักตั้งแต่การระบาดของคลัสเตอร์ทองหล่อจนลูกค้าหายไปเกินครึ่ง หลังจากนั้นไม่นานก็ระลอกสองจากคลัสเตอร์คลองเตย ทำให้ยอดขายหายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะที่ตั้งร้านอยู่ตรงกลางระหว่างแหล่งที่แพร่เชื้อและเป็นแหล่งพนักงานบริษัทที่ต้องทำงานแบบ work from home
น้องคะผลกระทบจากพิษโควิดครั้งนี้หนูหนักขนาดไหนคะ
หนักมากพี่เพราะร้านหนูอ่ะอยู่ตรงกลางระหว่างคลัสเตอร์แรกทองหล่อลามไปคลัสเตอร์สองคลองเตยแล้วรายได้หลักๆของหนูคือออฟฟิศร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่จุ๋มคิดดูแล้วตอนเนี้ย work from home ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว ร้านหนูอ่ะจะอยู่ยังไงแล้วจะทำมายังไง
ด้วยความเดือดร้อนของร้านทรีมิวทำให้วันสร้างสุขได้คัดเลือกเพื่อช่วยเหลือมอบทุนให้ร้านทรีมิวได้ทำข้าวกล่องเพื่อจะไปแจกจ่ายคนในชุมชนริมคลองสามเสนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า บางคนติดบางคนกักตัวเดือดร้อนไปตามๆกัน
กระทบในชุมชนของพี่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ตกตกงานนะครับ บางคนก็โดนลดเงินเดือนนะครับ ก็คือการการอยู่เป็นอยู่อย่างยากลำบากนะครับ ก็ขอขอบคุณทางช่องวันนะครับ แล้วก็ทานน้ำใจที่นำอาหารข้าวกล่องมาแจกจ่ายในชุมชนขอบคุณครับ
วันนี้วันสร้างสุขก็บรรลุจุดมุ่งหมายได้นำเงินบริจาคกระจายช่วยห้างร้านที่ได้รับผลกระทบ หากร้านไหนมีความประสงค์ที่จะร่วมโครงการวันสร้างสุขก็ส่งข้อมูลร้านมาที่ inbox เพจวันสร้างสุขเพื่อทำข้าวกล่องช่วยชุมชนที่ได้รับผลกระทบและกำลังมืดแปดด้าน ต้องขอบคุณแสงสว่างจากธารน้ำใจ ที่ร่วมกันส่องสว่างกลางใจของผู้เดือดร้อน รวมมอบแสงสว่างแห่งความหวังนี้ได้ที่เลขบัญชีวันสร้างสุข สู้ภัยโควิด แม้เป็นเพียงแสงดวงเล็กๆก็ขอส่องสว่างให้ทั่วถึงแม้เป็นเพียงแสงแห่งรำพึง ขอเป็นแสงที่พึ่งกลางดวงใจ และทั้งหมดนี้ใน วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากลิ่นป่าบร้าต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ